เวลานี้เลยต้องถามเป็นไงเจี๊ยบ อากาศสดชื่นไหม
โอ้ตรงนี้ดีมากเลยครับ
เขาพาไปทำอะไรเหรอเขาจะมาแข่งกันตรงนี้
ไปเกี่ยวอะไรตรงนั้น
ผู้เข้าแข่งขันต้องอยู่นี่
อ๋อใช่ผมต้องอยู่ตรงนั้น
แล้วจะไปอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะ
ไอ้เท่งเรียก พี่เท่งพี่เท่งเลย
เจี๊ยบเขาจะทำงาน แล้วไปเรียกน้องมาทำไม
มาเรียกมาดู
เถียงเถียง
คุณหม่ำ
ครับ
ตกลงครบไหมครับ
เรียบร้อยๆเรียบร้อยผมคำนวณเรียบร้อยหมดแล้วครับ
กองฟางต่างๆอยากจะให้ดูเป็นตัวอย่างว่าคนที่ทำงานเนี่ยคือคนแบบไหน
ครับผม
คนที่ตั้งใจไม่ตั้งใจคือเป็นแบบไหน
สามารถดู
ชีวิต
แยกแยะได้
ชีวิตเขาถึงได้เจริญรุ่งเรืองเห็นไหม
มีให้ทำเกี่ยวกับฟางยิ้มใหญ่ทำไปด้วยกินไปด้วยเนี่ย
บทเรื่องบทเออเขาเป็นจิงโจ้เหรอครับ
ควายครับ
เข้าสู่เกมเราดีกว่าเดี๋ยววันนี้จัดหนักเลย
สนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ หนักขนาดไหนวันนี้
เกมวันนี้เราเรียกว่าช่วยรับหน่อยมีของมาฝากเอาไปด้วยหลังจากจับคู่แล้วเรียบร้อยก็ส่งตัวแทนมาหนึ่งคน
ทำอะไร
ก็ขัดสมาธิ
ขัดสมาธิ
ไถก้นตัวเองหนีไปก่อนสิบวินาทียังไม่นับพอนับหนึ่งถึงสิบจะมีคนเอาของมาฝากภายในหนึ่งนาทีของฝากไปถึงท่านท่านแพ้ยืนปั๊บแพ้ทันทีในหนึ่งทีมเล่นสามครั้งคู่มีผลมาก
อายุมีผลไหม
ยิ่งมากใหญ่ เลือกก่อนได้ก่อนเลยนะพร้อมไปเลย
ไปเลย
ไปเลย
ผมว่าดูแล้วเขามีประโยชน์ที่สุดนะครับ
ด้านไหนครับ
ผมยังไงก็เหลือดีกว่าสามของเหลือฮะ
ใหม่
ไม่ได้มาด้วยกัน
เลือกใหม่น้องเลือกแท่ง
แล้วแต่แล้วแต่ไม่ได้มาด้วยกันอ้าวแล้วแต่อ้าว
อ้าวคิดดีๆเหลือตัวสุดท้ายแล้ว
เลือกแล้วเขาเลือกแล้ว
ตัวเองนั่นแหละ
เขาอีกแล้วเหรอ
ไม่มีใครเห็นจานโหน่งบ้างเลยเหรอ
โอ้โหตายแล้วเอาไงดีเนี่ย
ไม่มีใครเลือกโหน่งโหน่งเลือกกลับ
พี่ต้องผู้หญิงด้วยกันนะ
ตุ๊กกี้ช่วงนี้ตุ๊กกี้มาแรงเอางี้เดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่หม่ำก่อนดีกว่า
โอ้โห
ขาลง มาอยู่กับพี่ก่อน
ทีมแรกที่จะต้องเป็นผู้หนีก่อน
พี่ก่อนเลยพี่ก่อนเลย
หนูหนูหนูหนีก่อนเลยค่ะ
ใครอาสาไล่ครับ
เจี๊ยบก่อนเลย
เจี๊ยบเจี๊ยบไปไล่น้องเลย
เจี๊ยบไปไล่น้อง
ตกลงเจี๊ยบเป็นคนไล่นะ
คือเอาของฝากเลยไล่เขา
คนไล่เขาจะชอบของฝากไหม
คนไล่เขารับรอง
นี่แหละพี่ตั๊กตรงเนี้ยคือผมอยากถาม
ถึงได้มาเคลียร์ไง เดี๋ยวโชว์ก่อนเลยเข้าไปหาไปหยิบมาเขาจะเอาของฝากมาให้ เอาละเปิดเผยได้ มีความสุขนี่
หน้างั้นน่ะ
มีความสุข
เอาละสิ
เอาละ
โอ้ย
อ่า
ฟิตสไลเดอร์
อะไรอะไรครับเย็บ fish slider คืออะไร
ปลาไหล
มันผ่านไปแล้ว
fish คือปลา
อย่าลืมนะคุณเจี๊ยบเจี๊ยบไม่กลัว
ครับ
อะตุ๊กกี้ชอบไหม
โอ้ยโอ้ย
ไปก่อนสิบวินาทีนะหนีไปให้ไกลหลังจากสิบวินาทีนะฮะมีเวลาหนึ่งนาทีคุณเจี๊ยบไล่ให้ได้พร้อมนะครับ
ค่ะ
โอกาสรอดสิบวินาทีแรกพร้อมพวกเรานับสิบไปเลยเก้า แปด ไปเอาละครับไปสิบนาทีแล้ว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 ไปเลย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  เร็วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเร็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 ว เร็ว ไปไปไปเร็วไปเร็ว ยังไม่ถึงครึ่งครึ่งนาที
ปลาไหลยังไม่ถึงครึ่งนาทีเลยทำไมไม่หนีให้รอดอ่ะตุ๊กกี้
ขาก้าวไม่ไปแล้วค่ะ
คือใจเราไปแล้ว ขาไม่ยอมไป
อ๋อกลัวปลาไหลเหรอ
อะไร
ไอ้เท่งกลัวกลัวกลัวสิ
ครั้งที่หนึ่งไม่รอด
ไม่รอดนะครับไม่รอด
ไม่รอด
ต่อไปคุณจุ เข้าเข้าประจำที่เลยนะ
ถ้าจุอยากรู้มันคืออะไรจุเปิดเลย
ได้
โอ้โห อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้หาซื้อไม่ได้นะต้องไปลงลาบยโสธรอย่างเดียว
ทำไมทำไมเหรอดอก
โอ้ในครัวเยอะแยะเลยพี่ตั๊ก
เหรอ
เอาละเข้าประจำที่พี่เท่ง ไปให้ได้เร็วๆพร้อมไปเลยสิบ เก้า แปดเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมากเลย เอาจริงเลยเนี่ยโอ้ยเร็ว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  มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็ว
หมดแรงหมด
เห็นน้ำใจสุภาพบุรุษเลย พอนับได้ปุ๊บแก speed ปื๊ดเอาไปไม่มีเบรกเลยอ่ะน้องเขาก็กลัวมาก
ไอ้เรื่องผู้หญิงมันมันต้องไปชิดตัวเลยไอ้ตัวเนี้ย
โอ้โหไปแบบไม่มีเบรกเลยอ่ะไม่มียั้งเลยอ่ะครั้งที่สอง
ครั้งที่สองไม่รอดค่ะ
ไม่ได้นะครับ ครั้งสุดท้ายจะเลือกใครลงมา
ครึ่งครึ่งได้ไหมคะ
แล้วแต่เลยอ้าว
ได้นง
ได้ลงมา พร้อมสิบนาที ไปเลยนับสิบ เก้า แปดไปแล้วเร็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 วเลี้ยงของมาแล้วเลี้ยงของมาแล้วเร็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 ว เร็ว ไปแล้วไปแล้ว เร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็วไปเลยต่อไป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 
โอ้ยตกลงใครไล่ใครเนี่ย
ใครให้โหน่งมาเป็นคนไล่
เอ้ย
ทำไม่เคยสำเร็จ
ช้า
กว่าจะเคลื่อนไอ้ก้อนไขมันออกไปแต่ละก้าวแต่ละก้าวเนี่ย
แล้วแหมเก่งแต่มือข้างเดียว
โอ้โห
ทำไมไม่ใช้สองข้าง ไก่เหมือนไก่
โอ้โหสุดท้ายเอ้าสีชมพูได้ไปแล้ว
หนึ่งครั้ง
สีต่อไปเอาใครครับ
พวกเราก่อนมา
น้ำเงินนะอ่ามาเนลงอ่าเข้าที่เข้าที่นั่งเลย
โอ้
ยนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ตุ๊กแกหม่ำตุ๊กแกๆอะไรอ่ะ
เอาไปเข้าที่ให้ดี เอ้ยแถวนี้ที่เดเนี่ย
ก็มาให้พี่ดูไง
ไม่ต้องเขาดูเขาดูเขารู้แล้ว
พิธีกรเขาจะบอกก็กลัวอะไรไง
เขารู้แล้ว
ไม่รู้หรอก
เอาใส่พี่เอาใส่พี่จะใส่พี่ตา
ไม่พี่จะบอก พี่จะบอกผู้แข่งขันไม่ให้เข้าที่
ออกทำไม
เออคนเราก็มีนะคนละอย่างสองอย่างไปเนาะสิบวินาทีนะรีบไปให้ได้ พร้อม ไปเลยนับสิบเก้าแปดไปมาแล้วครับเร็ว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 ไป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 เร็ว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  เร็ว หมดแล้วหมดแล้วสิบ เก้า แปดเจ็ด หกเร็วเร็วเร็วสี่ สาม สองหนึ่ง
นับอะไรกันน่ะ
โอ้โหไม่มีสิทธิ์ไล่เลย ไม่มีทางเลยโอ้โหชายหนุ่มได้เปรียบมาก
ครั้งที่หนึ่งรอดค่ะ
อ่ะคนที่สองหม่ำนะครับ อ่าหลายรอบคนไล่ถือว่าลงลงได้หมดเลย
อะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้
กลัว น่ารักไอ้พวกนั้นน่ากลัวไอ้นี่ปลอดภัยสุดมา
เออก็อย่างนี้ก็สบายใจ
เปิดดิ
อะไรอ่ะ
โอ้
อะไรหม่ำ
โอ้โตซ้ำพี่ ปิ้งข้าว
อะไรปิ้งข้าว
เอาละเข้าที่เข้าที่สิบวินาทีหนีไปได้ก่อน
อันนี้กินได้นะหม่ำ ไม่น่ากลัว
ให้
พ่อเขาห้ามกินอาหารทะเล
พร้อม ไปสิบเก้าแปดเจ็ดไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ มาแล้วมาแล้วแล้วแล้วไปแล้วไปแล้วไป ไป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 เร็ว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 มาแล้ว
อันนี้ถือว่าอะไรไป
โอ้ย
ลุกขึ้นวิ่งเลย
แพ้ฟาวเลยไหม
แพ้ฟาวอันนี้แพ้ฟาวเลย
อนุญาตให้มาเล่นใหม่
บ้าบอคอแตก
เขียวอ่ะ
มันยังเป็นๆอยู่เลยอ่ะ
เอาเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวผมหนีน้ำหม่ำไล่ก็ได้
พี่คล้องคอแล้วไล่เจี๊ยบ
แก้แค้นแก้แค้น
เออ มาคล้องคอไล่เจี๊ยบ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองไม่รอดค่ะ
ไม่รอดนะครับไม่ได้นะครับลุกขึ้นยืนแพ้ฟาวนะสีน้ำเงินแปลว่ายังได้ครั้งเดียวอยู่
ใช่
มาน้อง
อีกครั้งหนึ่ง
หนูไล่เองค่ะ
อะไรนะ
หนูไล่หนูขอไล่เองค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไร
มันไส้ค่ะ
โอ้โหน้อง
โอ้ใช้คำว่าโอ้โหเลยเหรอ ไม่กลัวตัวนั้นกลัวตัวนี้
มาแล้วฮับ
โอ้โห โอ้ พร้อมพร้อม เพิ่งเข้าถอยถอยถอยมาเส้นเหลือง อ้าวไปนับสิบเก้าแปดไปเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็ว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  เร็ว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 
แก้เจี๊ยบของแก้ม
พอแล้วเจี๊ยบ
ของแก้ม เอาเอาเอาของแก้มของแก้มของแก้มแล้วครับของแก้มมี
โอ้โห speed แรกได้ดูยังไงก็หนีพ้น
โอ้โห
หนีพ้นแน่นอน
หมดแรงซะก่อน
โอ้โห
หมดแรงซะก่อน
เขาเปลี่ยนได้คนไล่อะพี่ พี่จะกลัวไหมมันยังมีชีวิตอยู่
เออนั่นแหละ
อ้าวครั้งสุดท้าย
อ่ะครั้งสุดท้ายไม่รอด
ไม่รอดนะครับตกลงเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครั้ง
ต่อหนึ่ง
ปิดท้ายเจี๊ยบเท่ง
พี่เท่งหนี
ถ้าเท่งนี่พี่เอง
ห้ามห้ามลุกวิ่งนะ
โอ้โหอะไรเนี่ยเขาเกียบเหรอ
โอ้โห
อะไร
อะไรของเขาเนี่ย
ไม่ได้ ผิดกติกาผิดกติกา
แต่คุณห้ามทำอะไรเขานะ
ไม่ทำ
ไม่เฉย
คล้องคอแล้วมากอดกัน ประจำที่ ไม่รู้ว่ามีปืนถ้ามีปืนคนเราบอกกันมา
เอาไปเก็บ
เออเอา พร้อม
เอาไปเก็บที่เก็บกันที่
เออนะไม่แกล้งหรือนะ
พอแล้วนะไปเลยนะพร้อมไปเลยสิบเก้าแป ไปแล้ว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 ไปไปเร็ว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 ไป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 เร็ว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  หก ห้าเร็วสามเร็ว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 
โอ้
โอ้โห
ไม่คิดชีวิตเลย
ไปดูหน้าเขา
ไม่คิดชีวิตเลย
เฮ้ยสุดยอดพี่สุดยอดเลย สุดยอดพี่เจ๋งมากพี่
พูดอะไรเคล็ดลับมันคืออะไรเท่นเคล็ดลับมันคืออะไรบอกมาหน่อย
เคล็ดลับของพี่เท่งคือหนีตายหนีตาย
อ่า
กลัวมาก
เก็บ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 อ่ะ
ขาอ่อนขาอ่อน
พอเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยพี่เหนื่อย
เหนื่อยนะ
เออเหนื่อยเหนื่อย
ไม่เล่นนะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เออ
ก็เพราะเหนื่อยนี่แหละ
ไม่เล่น
พี่หมามาไปเก็บ เหนื่อยเขาเหนื่อยแล้วพอแล้ว
ไม่เล่น
ไม่เล่นไม่เล่นเอาไปเก็บ
อ้าวมาสรุปคะแนน
เอาสรุปคะแนนครั้งแรกรอดค่ะ
ได้นะครับ มาที่เหลือห้าคนแตะมือได้หมดเลย ไม่มีแล้วเจ๊ไม่กลัวอะไรอยู่แล้วนี่
ไอ้ที่เอาออกมานะกลัวครับแต่ผมเก็บอาการ
แสดงว่า
เออไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
โอ้จิ้งจก
โอ้ยหนองแน
โอ้ยน้องแนบมาก
กลัวอะไรไม่รู้
นับนับนับแล้วนั่งลงนั่งลงไปเลยไปเอ้าสิบเก้าแปดไปแล้วไปแล้วเร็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 วไปเร็ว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 ไปเลยเร็ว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 ไปเร็ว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 ไปได้ไปได้ เร็ว เร็วไปเลยไปเลยไปเร็วไปเร็ว
โอ้ หมดแรงกันซะก่อน
หมดหมดสภาพเพราะหนึ่งนาทีนี่ถือว่ายาวนะยาวไกลแล้วใช้กำลังเยอะแยะมากมายแล้วก็ทั้งแข่งทั้งไล่ด้วย ถือว่าฝ่ายไล่นี่ฟาวก่อน
ฟาวก่อนเลย
ฟาวก่อนนะไม่ได้ไม่ได้
รอดค่ะ
รอดนะครับครั้งสุดท้ายสองคนลงเลยอ้าวห้าคนถือว่าคนละถุง อ่าถือไปรอเลย
โอ้โห
เอาหนู
ได้เออเอาทุกอย่างไว้ อนุญาตอนุญาต
มันเหมือนมันมียันอะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีเอ่อ เคโล
เคโล
ครับ ปลิง
ปลิง โอเคหนึ่งสองสามไปเลยตามไปแล้วครับเร็ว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 ลงเลยลงเลย ลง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 เร็ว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 ไปแล้วเร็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 ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 หมอเร็วหมอเร็ว
โอ้ยอม
ถือว่าแพ้ฟาวแพ้ฟาว
แพ้ฟาวแพ้ฟาว
ยอมเลยยอมเลยหนีแล้วหนีก็เจอก็เจออยู่แล้วหมดเลย
โอ้โอ้อ่ะครั้งสุดท้ายไม่รอดค่ะ
อ่ะครั้งที่สาม ไม่ได้นะครับ ยังไงแล้วแต่ว่าสะสมสีแดงเนี่ยของเขาก็ได้
เขาสะสมได้มากได้ไปสองครั้ง
จำนวนครั้งมากกว่า
มันไหม
นะคะ
นะ
อย่าไปวิ่งโอ้โหสามสี่รอบตั้งหนึ่งนาที
เออ
เท่เท่ก็ทำไม่ได้หรอก
หนีกูอย่างงี้
อ้าวสรุปคะแนน
สรุปคะแนนในรอบนี้คุณเจี๊ยบหนึ่งคะแนนค่ะ
หนึ่งคะแน น
เอาที่คุณจุศูนย์คะแนนค่ะ
อ่ะคุณโจ้
และคุณเดชศูนย์